สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา โครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมแนะแนวอาชีพและส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจผู้ถูกคุมประพฤติและผู้ต้องขัง การสานตะกร้าไม้ไผ่ วิทยากรนายเจ๊อาแซเลาะแมอายุ เจ็ดสิบหก ปี วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ตอกไม้ไผ่ สอง ย่านลิเภา สาม มีดเหลาไม้ไผ่ ขั้นตอนการจักสานไม้ไผ่ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขึ้นฐานด้วยการตอกไม้ไผ่ สิบหก เส้น แบ่งเป็นชุดละ สี่ เส้น แล้วมาวางซ้อนกัน สี่ ชั้นสลับไปมา ขั้นตอนที่สอง นำเส้นย่านลิเภายาวประมาณ หนึ่ง เมตร เพื่อสร้างฐานแล้วมาตอกสลับกัน สี่ถึงห้า รอบ ต่อไปนำเส้นย่านลิเภามาพันตอกกันอีกรอบ โดยจะแบ่งการตอกสลับกันครั้งละ สอง เส้น แล้วตอกสลับกัน สี่ถึงห้า รอบ เพื่อขึ้นโครงและเป็นรูปทรงตามแบบที่ต้องการ เมื่อสานเสร็จแล้วนำมีดมาตัดส่วนที่เหลือออก แล้วดึงตอกไม้ไผ่ทีละเส้นทีละเส้นจัดเรียงให้เท่ากัน ขั้นตอนที่สาม นำแบบมาวาง นำฐานมาครอบกัน แล้วเอาเชือกฟางมามัดกันทั้งสองข้าง เพื่อไม่ให้ฐานขยับไปมาในระหว่างการตอก แล้วนำเส้นไม้ไผ่มาเสียบเก็บไว้ทุกเส้นเพื่อง่ายต่อการขึ้นโครง ขั้นตอนที่สี่ สานขึ้นรูปตัวตะกร้าโดยใช้ตอกไม้ไผ่สลับไปมาจากซ้ายไปขวา และจากขวาไปซ้าย จนได้รูปทรงตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ห้า เก็บสานปากตะกร้า โดยบิดม้วนตอกที่เหลือสอดเก็บไว้ในตัวตะกร้า ทั้งซ้ายและขวาจนหมดทุกเส้น และขั้นตอนที่หก เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บงาน โดยใช้มีดมาตัดตอกส่วนที่เหลือออกให้หมด